สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ ตอนนี้มาอัปเดตฝ้าเพดาน โรงรถนะครับ ก็ เก็บงาน ยิงเมื่อเช้านะครับ อยู่ในขั้นตอนการเก็บงานกันครับ แสดงว่า เข้ามาเท่ากันมันบอก หัวท้ายเท่ากันมันบอกโอเค ตัวนี้จะเป็นฝ้ารอบนอกนะครับ เป็นฝ้ารอบนอก ช่องที่ยังว่าง
ตรงกลางเลยพอดีเลย
ตัวนี้ก็จะเก็บงาน เป็นการเก็บงาน มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะฮะลืม เอาสายไฟลงมา เส้นเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นฝ้ารอบนอกนะครับเนี่ย จะดูฝ้ารอบนอก โครงบนนี่เนี่ยโครงบนนี่กี่เส้นเนี่ย ช่าง โครงบนตัวเมนมันน่ะตัวบนน่ะ ก่อนรับแผ่นนี่นะตัวนี้นะนี่ ห่างกันจากเส้น60เซนบ่ โครงบนน่ะ
60
60โครงรับแผ่นนี่นะ
40
40เซนเนาะมาตรฐานนะมาตรฐานมันก็จะประมาณนี้ครับบางช่างก็80นะครับ
จุดตก
เพื่อจะทำให้การเป็นการประหยัดนะครับยิ่งตอนนี้นะ
บนตรงนั้นนะ
อุปกรณ์โครงซีไลน์เนี่ย
ว่าใส่สร้อย
ขึ้นตามเหล็กแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ ต้อง save 80 6 70ถึง80เซนนะครับแต่ ทีมเราใส่60เซนตามมาตรฐานเหมือนเดิม แล้วโครงล่างรับแผ่นเนี่ย40เซนนะครับ โครง จักเซนนะ วัดดูรอบนอกนะจักเซน ตัวนี้ฝั่งนี้
สบายหรอวะนั่งนี้
55
ฮะ
55เซน
ฝั่งนี้เด้ นี่ละนี่ละ
90
จะใช้โครงรับแผ่นประมาณ3เส้นนะครับ ไม่ว่าจะ50หรือ60หรือ70หรือ80ก็30เซนนะครับ นี่ครับ
2 4
ตอนนี้ยังเป็นช่วงเก็บแผ่นนะครับ เฮ้ยแล้วสายไฟนะเอาลงกันได
เวลาเจาะโคมจะล่วงได้อยู่
ฮะ
เวลาเจาะโคมมือล่วงได้อยู่
เจาะโคมแบบไหน
เจาะโคมหัวหน้า
มันโมนิเมนต์โคมมันดาวไลท์ได
ครับ
หรือจะเอาโคมดาวไลท์บ่ โคมดาวไลท์แล้วมันมีปัญหานะเพราะว่า เหล็กมันนั้น
อ๋อลงได้อยู่หรอกเพราะว่ามันชิดตรงนี้เอา
เอาเจาะเป็นโคมดาวไลท์ก็ได้แต่เลื่อยเอานะเลื่อยเป็นวงกลมแล้วก็ยิงแผ่นตับขึ้นไป มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวนี้นะ
เอ๊ะขีดไว้ตรงนั้นนะ
ขีดไว้มันบอก
แมน
บ่เป็นบ่มีปัญหาเอาเลื่อยเลื่อยเลื่อยเรื่อยเรื่อยมันเป็นให้เป็นรูปกลมๆเลยแล้วก็ยิงขึ้นไปแทน
ปิดไว้ปะ
ฮะ เดี๋ยวจะไปเห็ดดอก เจาะตัวใกล้เคียงอะนะครับปัญหาก็มีแค่ลืมสายไฟแหละครับช่าง เป็นช่างซานคือลืมช่างซานนะ
อะไรครับ
เป็นอย่างคือลืม
ผมไม่รู้ครับ
อ้าวไม่รู้ได้ไงถึงลืมก็มันถึงไม่รู้นั่นแหละถึงลืม ต้องเบิ่งเด้อสายไฟบัดนี้ปัญหามันเกิด นะครับ โครงนอกอย่างโครงนอกนี่ก็ต้อง3เส้น เดิน3เส้นนะครับทั้งหมด พรุ่งนี้วันนี้วันมื้อนี้วันศุกร์มื้อวันเสาร์เนาะ ช่างฉาบก็มาแล้ว ขั้นตอนฉาบ นะครับนะ พี่ว่าถ้าส่องได้นี่ ติดดาวไล่เนาะมันจะเรียบงามเนาะ
เดี๋ยวนี้มันมี LED ที่ว่าแปะ
LED
เป็น
แบบ LED มัน โอ้ย มันเสียแล้วมันยันมันมีรุ่นมันนี่ฮะ ปัญหามันเขาจะทำมาใหม่เรื่อยเลยนะ
ถ้าดาวไล ท์ก็เปลี่ยนหลอดง่าย
เปลี่ยนแค่หลอด ดาวไลท์มัน4 นิ้ว 5 นิ้วตายโตเลยนะ เดี๋ยวค่อย เจาะเนาะ
อันนี้ชน ก็เฉียดเนาะ
เดี๋ยวค่อยเจาะนะครับกำลังปรึกษาช่างลง ก็ต้องดูความเป็นไปได้นะครับ ระยะความห่างก็1 ฟุตนะครับการยิงเกลียวปล่อย ซึ่งถ้าห่างเกินไปจะทำให้ฝ้าหย่อนนะครับ ปัญหาคือต้องเกิดหลุดไปแล้วก็หย่อนเลย ต้องห่างประมาณ25-30เกินนี้ไม่ได้นะครับยิงแผ่น มันถูกน้ำเวลาฉาบมันก็จะ ยืดตัว มันจะหย่อนนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตไปทีละช่วงทีละช่วงนะครับ การทำฝ้าเพดาน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นั่นแหละ
เกี่ยวเอาไม่ได้เหรอ
ได้
คือเอาลวดเนี่ยแหย่ไปแล้วก็ดึงลงมาอย่างนี้
เจาะขึ้นไปแบบ
เดี๋ยวทำนั่นแหละ